ทุนน้อยแต่ก็รวยได้ กลยุทธ์เริ่มธุรกิจใช้เงินน้อยที่สุด คุณอาจคิดว่าการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยต้องใช้เงินทุนจำนวนมากใช่ไหมครับคำตอบก็คือไม่จำเป็น เพราะอะไรนะฮะเพราะในความเป็นจริงเนี่ยคนที่มีทุนน้อยกว่าก็เริ่มธุรกิจและรวยได้ ถ้าคุณฟัง 5 Mindset 5 กลยุทธ์ และ 5 สูตรลับนะฮะที่ผู้คนมากมายนับล้านคนในโลกยุคดิจิทัลเนี่ยเขาใช้ในการเริ่มธุรกิจโดยใช้เงินที่น้อยที่สุดนะฮะซึ่งผมกำลังจะเล่าให้คุณฟังนะครับ เมื่อคุณฟังจนจบแล้วเนี่ยคุณจะเลิกใช้คำว่าไม่มีทุนนะเป็นข้ออ้างอีกต่อไป นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง อันดับแรกเลยเนี่ยเรามาเริ่มต้นกันที่ 5 Mindset ก่อนนะฮะ5 Mindset ที่จะเปลี่ยนคุณค่าในตัวคุณให้เป็นทุนก่อน Mindset ที่1นะฮะผู้คนเนี่ยจะจ่ายเงินเท่าไหร่นะฮะขึ้นอยู่กับมูลค่าที่เกิดขึ้นจากคุณค่าของคุณนะครับหรือคุณเนี่ยจะแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนเหล่านั้น และคุณค่าของคุณเนี่ยก็คือมูลค่าของคุณนั่นเอง ดังนั้นนะฮะคุณต้องเพิ่มมูลค่าของตนเองครับ โดยทำตัวให้พร้อมนะฮะด้วยการพัฒนาตนเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามูลค่าที่คุณมีนั้นนะเป็นมูลค่าที่ตลาดนะหรือว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายเนี่ยเขาต้องการ คุณก็สามารถเปลี่ยนมูลค่าของคุณให้เป็นรายได้ได้มากขึ้นเท่านั้น ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็คือโค้ชสุขภาพนะที่เริ่มต้นจากศูนย์นะฮะโค้ชสุขภาพท่านนี้นะฮะขอใช้ชื่อสมมุติว่าพี่อ้อย พี่อ้อยเนี่ยเคยลดน้ำหนักได้เองนะฮะจาก 85 กิโลกรัมลดลงมา 60 กิโลกรัมนะฮะ20 กิโลเลยด้วยวิธีธรรมชาตินะฮะไม่พึ่งยาไม่อดอาหาร พอเธอเริ่มโพสต์แชร์กระบวนการของตัวเองที่ใช้ลดน้ำหนักเนี่ยก็มีคนเริ่มสนใจนะฮะแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าพี่อ้อยทำยังไง พี่อ้อยจึงเริ่มจัดนะฮะคอร์สออนไลน์สั้นๆนะฮะราคาแค่ 490 บาทครับ เพื่อสอนสิ่งที่เธอทำจริงๆ พอคนเรียนแล้วเริ่มเห็นผลนะฮะพี่อ้อยก็เริ่มพัฒนาเป็นคอร์สที่ละเอียดมากขึ้นนะราคา 1,990 บาทนะฮะแล้วสุดท้ายเธอก็ทำโปรแกรมโค้ช1ต่อ1นะฮะเดือนละ 9,900 บาทนะครับรายได้เธอก็เพิ่มขึ้นนะเพราะมูลค่าที่ตลาดต้องการนั่นคือสุขภาพดีโดยไม่ต้องใช้ยา Mindset ที่2ครับก็คือคุณต้องฝึกคิดแบบเจ้าของธุรกิจ ถ้าใครยังทำงานประจำอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำงานในองค์กร หรือในบริษัทนะฮะหรือว่าธุรกิจใดๆก็แล้วแต่อย่าเพิ่งรีบออกจากงานประจำนะแต่ให้เรียนรู้จากมัน และที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ในระหว่างที่คุณกำลังทำงานประจำอยู่นั้นนะให้คุณคิดนะเหมือนคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนั้น คุณอาจจะงงว่าก็เราเป็นพนักงานประจำนะกินเงินเดือนของบริษัท หรือว่ากินเงินเดือนของธุรกิจนั้นนะฮะทำไมคุณต้องคิดว่าตัวคุณเองเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย เหตุผลก็คือมันเป็นการฝึกฝนให้พร้อมนะที่จะพาตัวคุณสู่การเป็นเจ้าของกิจการเมื่อถึงเวลา หากคุณไม่เคยคิดแบบเจ้าของกิจการเลยนะครับ คุณจะไม่มีโอกาสเรียนรู้วิธีคิดแบบเจ้าของกิจการ หรือไม่ได้ปรับ mindset ของตัวคุณเองให้เป็น mindset ของเจ้าของกิจการไว้แต่เนิ่นๆ คล้ายๆกับคุณเนี่ยกำลังเรียน MBA นะฮะแบบไม่ต้องเสียตังค์นั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันครับนะฮะจากพนักงานคาเฟ่กลายเป็นเจ้าของร้านนัทนะฮะนัทเนี่ยเป็นนามสมมุตินะฮะเขาทำงานเป็นบาริสต้าในร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งนะฮะเขาไม่ได้ทำแค่ชงกาแฟตามคำสั่งครับ แต่เขาสังเกตว่าเมนูไหนขายดีนะฮะลูกค้าชอบอะไรบ้าง เวลาร้านเงียบเนี่ยเขาก็ช่วยเจ้าของร้านคิดโปรโมชั่นนะฮะช่วยทำความสะอาดร้าน รวมไปถึงการเสนอไอเดียใหม่ๆ ให้เจ้าของร้านเนี่ยตลอดเวลาครับ พอเวลาผ่านไป 2 ปีนะฮะนัทเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะเปิดร้านของตัวเอง เขาใช้ประสบการณ์จากร้านเดิมทั้งหมดนะฮะทั้งเรื่องต้นทุน วัตถุดิบ การจัดคิวลูกค้า และการโปรโมทร้าน ผลก็คือร้านของเขาเนี่ยเปิดตัวแล้วก็เติบโตไปอย่างได้ผลนะเพราะว่าเขามีวิธีคิดแบบผู้ประกอบการซึ่งสร้างมาแล้วนะฮะตั้งแต่ยังเป็น ลูกจ้างนะครับ Mindset อันดับ3นะครับก็คือที่ไหนมีความต้องการสูง ก็มีการแข่งขันสูง ดังนั้นในขั้นต้นเนี่ยถ้าเกิดจะเริ่มธุรกิจนะก็ให้มองหาช่องว่างทางการตลาดที่มีการแข่งขันน้อยนะฮะหรือว่ามีความต้องการที่ยังไม่มีใครตอบสนอง หรือว่าตอบสนองน้อย หรือว่าอาจจะมองหาช่องว่างนะฮะในตลาดที่มีการแข่งขันสูงนะฮะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ร้านข้าวกล่องเจาะตลาดคนรักสุขภาพในออฟฟิศตลาดอาหารตามสั่งเนี่ยมันมีการแข่งขันสูงมากนะฮะแต่ว่าคุณโอมเนี่ยนะฮะเขามองเห็นว่าในเขตสำนักงานย่านพระราม 9เนี่ยยังไม่มีใครทำข้าวกล่องแบบคลีนนะฮะแล้วก็ส่งในตอนเช้าๆ โดยส่งให้เฉพาะกลุ่มคนรักสุขภาพที่ทำงานในออฟฟิศเขาจึงเปิดบริการนะฮะส่งข้าวกล่องคลีนนะฮะในรูปแบบเหมาจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะฮะพร้อมให้เลือกเมนูแล้วก็ ระบุแคลอรี่ นี่คือตัวอย่างนะของการหาช่องว่างทางการตลาดนะในพื้นที่ที่คนขายอาหารเยอะนะแต่ยังไม่มีใครเจาะลึกเฉพาะกลุ่มเป้าหมายนี้อย่างจริงจัง Mindset ที่ 4 นะฮะความสำเร็จไม่ได้เกิดจากคุณคนเดียว แต่เกิดจากการมีทีมงานนะฮะหรือมีพันธมิตรทางธุรกิจที่ดี หาพันธมิตรทางธุรกิจนะฮะที่สามารถแบ่งปันทรัพยากรนะที่คุณไม่มีแต่พันธมิตรมีนะฮะหรือว่าที่คุณมีแต่พันธมิตรคุณไม่มีนะครับการแบ่งปันนะทรัพยากรก็จะนำไปสู่การแบ่งปันกำไรร่วมกันนะตามข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งจะทำให้ธุรกิจของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเติบโตเร็วนะฮะแล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดดนะด้วยการจับมือกันของสองพันธมิตรนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับแม่ค้าออนไลน์นะฮะจับมือกับโรงงานนะครับคุณฝนนะฮะคุณฝนเนี่ยก็ขายเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ครับเริ่มจากการสั่งสินค้าจากสำเพ็งนะฮะมาขายปลีกเองนะครับแต่เมื่อเริ่มมีฐานลูกค้านะเธอก็เจอข้อจำกัดคือไม่สามารถควบคุมคุณภาพสินค้าได้นะแล้วของเนี่ยมันก็จะไปซ้ำกับเจ้าอื่นนะเพราะว่ามาจากที่สำเพ็งเหมือนกันนะฮะคุณฝนเนี่ยจึงเริ่มมองหาพันธมิตรนะฮะเป็นโรงงานเย็บเสื้อผ้าเล็กๆนะฮะที่ยินดีรับผลิตแบบที่เธอออกแบบเองโดยไม่ต้องสั่งขั้นต่ำเยอะโรงงานก็ได้งานต่อเนื่องนะคุณฝนก็ได้สินค้าที่เป็นเฉพาะตัวนะกำไรก็มากขึ้นทั้งสองฝ่ายนะแล้วก็แบรนด์ก็โตเร็วเพราะมีของที่ไม่เหมือนใครมีดีไซน์เฉพาะตัวนะฮะ Mindset ที่ 5 หาลูกค้าคนแรกให้เจอนะฮะเมื่อเจอลูกค้าคนแรกแล้วก็ใช้ความเป็นระบบนะเพื่อหาลูกค้าคนที่ 2 ที่ 3คนที่ 4 แล้วก็คนต่อๆไปนะฮะมาดูตัวอย่างกันครับครูสอนภาษาเริ่มจากเพื่อน 1 คนนะฮะครูเบนนะฮะเริ่มจากการสอนภาษาอังกฤษให้เพื่อนที่อยากไปสอบโทอีกนะโดยยังไม่มีหลักสูตรอะไรเลยเป็นของตัวเองนะครับเธอแค่สอนจากประสบการณ์ที่เคยสอบผ่านมาก่อนนะฮะคราวนี้เพื่อนคนนั้นก็สอบผ่านเหมือนที่เธอทำได้นะแล้วก็ไปบอกต่อให้เพื่อนอีกคนนึงนะครับครูเบนเนี่ยก็เริ่มคิดว่าถ้ามีหนึ่งคนได้ผลลัพธ์ก็สามารถช่วยคนอื่นได้นะสิเธอจึงเริ่มเก็บเนื้อหาที่สอนมาเป็นไฟล์ PDF แล้วก็ทำโพสต์นะแชร์เทคนิคในเพจของเธอนะฮะแล้วก็ใช้แบบฟอร์มนะ Google Form นะครับสำหรับลงทะเบียนจากเพื่อนหนึ่งคนนะกลายเป็นระบบเล็กๆนะที่แทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะแล้วก็สามารถรับลูกค้าได้เป็น 10 คนต่อเดือนโดยที่ยังไม่ต้องมีเว็บไซต์หรือว่ามีแอปอะไรเลยนะฮะแค่มือถือเครื่องเดียวนะเอาละเมื่อคุณมีวิธีคิดนะมี mindset ที่ถูกต้อง สิ่งต่อไปก็คือคุณต้องเข้าใจกลยุทธ์เริ่มธุรกิจโดยใช้เงินทุนที่น้อยที่สุดครับ ซึ่งกลยุทธ์ที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ยมีทั้งหมด 5 กลยุทธ์นะฮะ กลยุทธ์ที่1นะครับ สร้างคอนเทนต์เล่าเรื่องของคุณนะหรือว่าคุณค่าของคุณให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เพื่อให้เขาเนี่ยรู้จักคุณแล้วก็เชื่อในตัวคุณ ซึ่งในปัจจุบันนะครับทำได้ง่ายมากนะฮะขอแค่คุณมีแค่มือถือโทรศัพท์นะฮะมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคุณก็สามารถมีช่องทางที่ใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะฮะ YouTube หรือว่า Facebook ซึ่งมีค่าใช้จ่ายต่ำมาก แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูมากมายนะฮะในทุกโซเชียลมีเดียมาดูกลยุทธ์ที่ 2 ครับ กลยุทธ์ที่ 2 ก็คือ Pre-sale แล้วก็ Affiliate นะฮะเมื่อลูกค้ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยเริ่มรู้จักคุณแล้วว่าคุณคือใคร มีความสามารถอะไรที่จะช่วยพวกเขาแก้ไขปัญหาที่พวกเขากำลังประสบอยู่ คุณก็สามารถเริ่มสร้างรายได้ง่ายๆนะใน 2 รูปแบบครับ นั่นคือ 1. การ Pre-sale นะหรือว่าเอาเงินลูกค้ามาเป็นต้นทุนนั่นเอง นั่นคือถ้าเกิดคุณมีสินค้าเป็นของคุณเอง คุณก็อาจใช้วิธีการเปิดจองก่อน แล้วก็เอาเงินที่ได้รับนะจากการเปิดจอง มาเป็นต้นทุนในการทำสินค้าหรือบริการก่อน โดยยังไม่ต้องใช้เงินของคุณเองนะแม้แต่บาทเดียว คนที่เป็นพวก Expert ในด้านต่างๆนะฮะ Expert Business เนี่ยนะฮะก็มักจะทำหนังสือในลักษณะเปิดให้จองก่อน ซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นมากมายในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลมีเดียนะฮะน่าจะผ่านฟีดของเพื่อนๆอยู่ บ่อยครั้งนะครับ มาดูอันที่ 2 ก็คือการทำ Affiliate ครับ นั่นคือคุณสามารถนำสินค้าของคนอื่นมาช่วยขายนะแล้วก็กินค่าคอมมิชชั่นนะฮะซึ่งตอนนี้มีหลากหลายรูปแบบมากนะมีคนสามารถทำรายได้เป็นหลักแสนหลักล้านด้วยวิธีการนี้นะซึ่งที่เห็นชัดๆก็คือในแพลตฟอร์ม TikTok นะใน Shopee ใน Lazada ซึ่งในตอนนี้ก็มี YouTube ด้วยนะ YouTube Affiliate นะครับมาดูกลยุทธ์ที่ 3 ครับ เปลี่ยน Soft Power หรือว่า Soft Skill ของคุณเนี่ยให้เป็นรายได้ครับ คือคนที่มีความรู้นะฮะมีประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งชีวิตเนี่ยนะฮะมันก็คือ Soft Power นะหรือว่า Soft Skill ของคนคนนั้นนะซึ่งคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคุณนะฮะซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ผ่านคอร์สสอนสดนะฮะคอร์สออนไลน์ หรือว่าเป็นที่ปรึกษานะฮะลองไปดูตัวอย่างใน Skill Lane นะหรือว่าพันทิป Academy ก็ได้นะหรือว่าอีกหลายแพลตฟอร์มมากมายเลยนะฮะมาดูกลยุทธ์ที่ 4 ครับ เติมเต็มซึ่งกันและกันนะทางธุรกิจ เช่น ถ้าเกิดคุณผลิตไม่ได้นะแต่คุณขายเก่ง หรือว่าทำการตลาดเก่ง หรือว่าคุณมีความเชี่ยวชาญในจุดที่พันธมิตรคุณไม่มีนะฮะต่างฝ่ายต่างช่วยเติมเต็ม ซึ่งกันและกัน ธุรกิจของทั้งสองก็จะเติบโตไปด้วยกันนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีคนมา consult กับผมในลักษณะนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะมาดูกลยุทธ์ที่ 5 ครับ ใช้เทคโนโลยีทำงานแทนคนนะฮะหรือว่าสร้างระบบอัตโนมัติครับ ตอนนี้นะฮะต้องยอมรับว่ามีเทคโนโลยีดิจิทัลมากมายนะที่จะมาช่วยให้คุณทำงานในแต่ละขั้นตอนนะของกระบวนการในธุรกิจคุณเนี่ยมากมายหลายเทคโนโลยีเลยนะเช่นด้านการตลาดเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า MarTech นะหรือว่า Marketing Technology นะทำให้งาน Marketing งานขายได้ง่ายขึ้นนะการสร้างคอนเทนต์ก็มีสารพัด AI เลยคอยช่วยนะพูดง่ายๆในทุกกระบวนการนะฮะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ Subscribe นะฮะที่ใช้ต้นทุนต่ำนะฮะอาจจะจ่ายเป็นรายเดือนไม่ต้องไปเสียเงินอาจเป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับการใช้กลยุทธ์นี้นะฮะจะช่วยลดต้นทุนแต่เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะฮะให้กับธุรกิจเล็กๆแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยไม่แพ้ธุรกิจใหญ่ๆเลยเอาละที่ผมพูดไปข้างต้นก็คือการปรับ mindset นะและการรู้จักใช้กลยุทธ์ที่ชาญฉลาดนะฮะแต่ทั้งสองอย่างที่ผมพูดไปนะฮะจะไม่เกิดประโยชน์เลยถ้าคุณไม่ลงมือทำต่อไปผมจะขอพูดถึง 5 สูตรลับนะการลงมือทำครับซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้กับทุกธุรกิจนะฮะที่จะกำลังจะเริ่มต้นนะสูตรลับลงมือทำสูตรที่ 1 ก็คือคุณต้องเลือกปัญหาที่คุณสามารถช่วยแก้ให้กับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายครับเริ่มต้นจากการสังเกตว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณเนี่ยเขากำลังเจอปัญหาอะไรนะที่ยังไม่มีใครแก้ได้ดีพอหรือยังไม่มีใครเข้าใจจริงๆแต่คุณเข้าใจดีมากนะลองคุยกับลูกค้านะฟังสิ่งที่เขาบ่นฟังสิ่งที่เขาเล่าหรือว่าสิ่งที่เขาพูดถึงบ่อยๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ลองเลือกมาซิว่า ปัญหาที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความถนัดและแก้ไขได้ดีที่สุดนะหรือว่ามีไอเดียในการแก้ไขเนี่ยนะฮะเพราะถ้าคุณเข้าใจปัญหานั้นจริงๆนะครับนั่นคือคุณค่าที่คุณสามารถเปลี่ยนเป็นมูลค่าได้มากกว่าคนอื่นนะฮะสูตรลับลงมือทำสูตรที่2ครับสร้างคอนเทนต์เล่าเรื่องให้ลูกค้าเข้าใจว่าทางแก้ของคุณเนี่ยมีประโยชน์ยังไงกับพวกเขาเมื่อคุณรู้ว่าจะช่วยอะไรลูกค้าได้แล้วขั้นต่อไปคือการสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าทำไมวิธีของคุณถึงน่าสนใจไม่ว่าจะผ่านโพสต์นะฮะวิดีโอนะฮะหรือว่าบทความนะครับจุดสำคัญคือให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าคุณเข้าใจเขาและเห็นภาพว่าชีวิตเขาเนี่ยจะดีขึ้นยังไงนะฮะถ้าใช้วิธีของคุณอย่าเพิ่งขายนะฮะแต่ให้อธิบายคุณค่าอย่างจริงใจครับสูตรลับลงมือทำสูตรที่3นะฮะ ลองขายเลยลงมือเลยนะฮะภายใน 3 วันแรกเนี่ยเพื่อให้ได้ลูกค้าคนแรกนะฮะอย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนที่จะขายนะครับเพราะความจริงคือคุณจะได้ข้อมูลที่มีค่าที่สุดจากลูกค้าจริงลองหาวิธีขายแบบง่ายที่สุดเช่นพูดคุยผ่านแชทนะหรือว่ายิงแอดนะครับหรือว่าโพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณแล้วหาลูกค้าคนแรกให้ได้ภายใน 72 ชั่วโมงเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่คุณเสนอนั้นมีคนยินดีจ่ายจริงสูตรลับลงมือทำสูตรที่ 4 นะฮะขอความคิดเห็นจากลูกค้าและเอามาปรับให้ดีขึ้นหลังจากที่ได้ลูกค้าคนแรกแล้วนะฮะอย่าเพิ่งรีบขยายนะฮะแต่ให้ใช้โอกาสเนี้ยถามกลับว่าลูกค้าคนแรกของเราเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่ได้รับนะมันดีหรือไม่ดีตรงไหนนะฮะแล้วก็นำข้อมูลนั้นนะฮะมาปรับสินค้าบริการหรือว่าวิธีการสื่อสารให้ดียิ่งขึ้นและที่สำคัญอย่าคิดเองอย่าเออเองอย่ามโนนะเพราะว่าความจริงจากลูกค้าเนี่ยคือแหล่งข้อมูลที่มีค่าที่สุดในการพัฒนาครับสูตรลับลงมือทำสูตรที่ 5 ทำซ้ำนะฮะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆสร้างระบบเพื่อขยายธุรกิจนะฮะเมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่าลูกค้าชอบอะไรนะและปรับสินค้าให้ดีขึ้นแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการทำซ้ำให้ดีกว่าเดิมเรื่อยๆนะแล้วก็ค่อยๆสร้างระบบนะฮะเช่นระบบขายระบบดูแลลูกค้าหรือว่าระบบเก็บข้อมูลซึ่งตอนนี้ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยมีรองรับมากมายมี AI มาช่วยเยอะแยะไปหมดนะทั้งนี้เพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตนะโดยที่คุณไม่ต้องลงแรงเองทั้งหมดนะเป้าหมายก็คือทำให้ทำในสิ่งที่มัน work เนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่ทำซ้ำได้ง่ายแล้วก็ขยายได้เร็วนะครับเอาละครับผมขอสรุปดังนี้นะฮะทุนน้อยก็รวยได้ถ้าคุณเริ่มต้นด้วย Mindset ที่ถูกต้องและลงมือทำด้วยระบบที่ชาญฉลาดนะฮะผ่านกลยุทธ์นะฮะที่เหมาะสมนะฮะจากทั้งหมดที่คุณได้เรียนรู้นะฮะไม่ว่าจะเป็น 5 Mindset ที่จะเปลี่ยนคุณค่าในตัวคุณให้กลายเป็นทุน 5 กลยุทธ์ที่ช่วยเริ่มธุรกิจโดยใช้เงินที่น้อยที่สุดและ 5 สูตรลับการลงมือทำที่คนลงมือจริงใช้สร้างรายได้จริงสิ่งที่สำคัญนะฮะไม่ใช่ว่าคุณมีเงินทุนเท่าไหร่แต่คือคุณกล้าจะเริ่มต้นไหมนะฮะและจะทำซ้ำมันได้อย่างต่อเนื่องแค่ไหนโปรดจำไว้ว่านะฮะคนที่ไม่มีทุนนะแต่อยู่เฉยๆมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่คนที่ไม่มีทุนแต่เริ่มทำนะจะค่อยๆสร้างทุนนะครับจากคุณค่าที่เขาสร้างให้คนอื่นนะฮะวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องพร้อมนะฮะแต่คุณต้องเริ่ม นะแล้วทุกก้าวที่คุณลงมือจะเป็นทุนก้อนใหม่ที่คุณสร้างได้เอง ถ้าหากคุณต้องการนะที่ปรึกษาในการเริ่มต้นธุรกิจนะฮะผมดร.หนุ่ยนะฮะยินดีเป็นที่ปรึกษาให้คุณนะฮะในเบื้องต้นเป็นระยะเวลานะฮะปรึกษาฟรี 1 ชั่วโมงนะเพียงแค่คุณสมัครเข้าเป็นสมาชิก Strategic Man Community นะฮะโดยคลิกที่ลิงก์ในช่อง description ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ หรือว่าหากคุณมีข้อสงสัยใดๆนะฮะก็พิมพ์คำถามลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะแอดไลน์นะฮะ @strategicman นะฮะแล้วถามคำถามต่างๆถึงผมโดยตรงนะฮะใน LINE Strategic Man ได้เลยครับนะฮะก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านและคนที่ท่านรักด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง